สวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมช่อง LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็คลิปนี้จะทำเป็นคลิปอีเวนต์ ใหม่นะครับอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ ก็เป็น รวมฮิตจี้กลับมาอีกแล้วนะครับก็กลับมาค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จี้2อีเวนต์ติดเลยนะครับ อีเวนต์กล่องบินไอตัวกล่องบินพรีเมียมอะครับ RR ผมรวมไป6คู่นะครับไม่ได้เลยครับ ทำให้จี้ผมหมดแล้วนะครับในครั้ง ตอนนี้ก็จี้เหลือน้อยมากเลย และดันมีอีเวนต์จี้มาอีกนะครับ แล้วเท่าที่ผมรู้มาเบื้องต้นก็คือการรวมอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับอีเวนต์ จี้สุดฮิตนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ อีเวนต์วันที่ 27 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ กลางสัปดาห์นะครับสั้นๆ ก็หมดวันศุกร์นะครับ โดย การที่เราจะได้ตัว จี้มาคราวนี้ครับเราต้องทำการหาปืนฉีดน้ำครับ จะเป็นปืนฉีดน้ำมี2สีนะครับก็คือถ้าดูตามรูปก็คือ เนี่ยครับ สีน้ำเงินกับ สีเขียวนะครับก็คือ blue กับ blue กับ green นะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดนำมารวมกันเนี่ยสองสีเนี่ยมารวมกันนะครับเดี๋ยวไปดูรูปกันดีกว่าครับมันมีเยอะมากเลยครับจี้เนี่ย แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับ ก็ เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ก็คือ รวมแบบ สีเขียว สีเขียวนี่จะเป็น มีแทมโพลิน ธรรมดานะครับ สีเขียวไม่ใช่เป็นแทมโพลินประกายแสงนะครับที่ดูดีที่สุด รวมแบบสีน้ำเงินนี่ก็เป็น ก็แทมโพลินประกายแสงอีกครับ แล้วก็มีรวมแบบสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับอันนี้จะดูดีหน่อยนะครับก็จะได้แทมโพลินประกายแสง ต้นไม้โลก อันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ก็คือต้องรวมสีที่มันต่างกันนะครับ ก็มีตัว แสงแห่งเกียรติยศนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ในการสุ่มกล่องพรีเมียมครับคราวนี้เป็นสุ่มแบบ75นะครับ ไม่ใช่สุ่มกล่อง190แล้วนะครับแบบนั้นโหดไปหน่อยครับ สุ่มกล่อง75เนี่ย1กล่องนะครับก็จะแถมแสงแตกให้1อันเลยนะครับและแสงแตกนะครับ3อันก็แลกแสงแห่งเกียรติยศธรรมดานะครับ5อันก็แลกแสงแบบ advance นะครับ7อันก็แลกแสงแบบ superior 10อันนี้ได้แสงแบบ anti-gravity นะครับเป็น skill warp ครับ ตัวนี้มันจะ warp หลุมดำได้ครับ เนี่ยครับเขาจะบอกว่า skill แสงเกียรติยศ3ระดับก็มีเยอะมากเลยครับ ก็ขอไปอ่านเฉพาะไอตัว superior ที่ผมเล็งไว้แล้วกันนะครับ ก็จะมี อันใหม่นะครับก็เป็น 40% นะครับ เมื่อเราตกอย่างหลุมดำก็เราจะเลือกไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับที่เป็นของเรานะครับ หลุมดำนี่คือหลุมดำทั้งของเขาทั้งของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใครนะครับก็ warp ได้หมดนะครับ skill จะเหมือนกบอะครับแต่กบ 70% นะ แล้วก็มีเบิ้ล28นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูด4ช่อง 68% อันนี้เป็นออฟที่ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมามั้งครับ ของเดิมผมเคยเห็น 65% สูงสุดนะ แล้วก็มี 25% เบิ้ลแล้วได้คู่ขี้คืนนะครับ มีตัดนางฟ้า 60% นะครับ แล้วก็ 75% ครับ ในการคูณสุ่ม 248 นะครับ และสร้างแลนด์มาร์ค แล้วก็ไอออฟพิเศษนะครับ ตัว Anti Gravity นะครับ ก็คือมี 3 แบบนะครับ ก็คือ 20% 30% 40% นะครับ ในการที่จะวาร์ปหนีหลุมดำนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าต้องใช้แสงเท่าไหร่นะ10ป่ะ 10 ครั้งอะครับ ถึงจะได้ตัวแสงไอหนีหลุมดำครับ ผมคิดว่าผมจะไม่เอานะครับ เพราะว่าแสงหนีหลุมดำเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาแจกในอีเวนต์ถัดๆไปแน่ อีเวนต์นี้มันเป็นครั้งแรกครับ ใช้ตั้ง10 อันเนี่ย เดี๋ยวผมเล็งไอตัวแรกแสงแห่งเกียรติยศ superior แล้วกันนะครับ แบบ7ใช้แสงแตก7อันนะก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับตัวช่องว่างของเราก็มีอยู่165นะครับ ก็มีที่ว่างอีก35ก็พอดีเลยครับ สุ่มได้7ครั้งพอดีเอาไปสุ่มกันเลยนะครับ ในการสุ่มก็ลดราคาลงมานะครับ จาก100ก็เหลือ75นะครับ เราจะสุ่ม7ครั้งนะครับ1โอเคครับ ได้ปืนเขียวมาแล้วนะครับ2 3โหไม่มาเลยอะไม่มาเลยครับ4เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเด้งเกมมันเด้งครับ นี่ผมอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอเคอัดอยู่นะครับ ตกใจหมดนึกว่าไม่ได้อัดก็เราสุ่มไป4หนแล้วนะครับ เมื่อกี้4หนได้ปืนเขียวมาอันเดียวเองครับ ก็ไปสุ่มต่อนะครับเมื่อกี้สุ่มไป5หนเนาะไม่ได้เลยครับเนี่ย ไม่มีไหนที่เป็นแสงเลยครับ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ได้ปืนเขียวมาอีกอันหนึ่งนะครับ ปืนเขียวน่าจะหายากกว่าปืนสีน้ำเงินนะครับ เพราะปืนสีน้ำเงินผมเห็นตรงเล่นรอบมันแจกให้เยอะอยู่ ซึ่งผมก็ไปเล่นมาครบหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับปืนสีน้ำเงินมีเล่นลายก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ เล่น triple ก็ได้1อันนะครับแล้วก็เล่น ตามรอบให้ครบ ไอตัว เกมตามจำนวนเกมนะครับเล่นให้ชนะนะครับตามที่เขากำหนดนะครับให้ถึง10ผลกันนะครับก็จะได้เพชร30เม็ดนะ เดี๋ยวผมต้องไปอัพไอตัวปืนก่อนใช่ไหม ไปดูที่รูปกันเลยดีกว่าครับมันน่าจะง่ายกว่านะเนี่ย ปืนเขียวกับเขียวนะครับมีโอกาสได้ของดีกว่านะครับ ก็มีแทมโพลินนะครับที่ผมยังไม่มีนะครับ นอกนั้นผมก็น่าจะมีหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะเล็งอัพสีเขียวก่อนนะ แต่สีเขียวผมมีแค่2อันเองอะสิ เดี๋ยวอัพก่อนครับ สีเขียว2อันนี้ถ้าเกิดรวมกันแล้วได้แทมโพลินเลยก็น่าจะดีนะ ก็อีเวนท์ที่แล้วผมรวมไป6คู่อะครับมันก็เลยทองเหลือน้อยแค่นี้เอง โหไม่ค่อยติดเลยครับ พอมันเริ่มเป็น จี้มันเป็น A บวกครับมันเลยติดยาก ถ้าจี้มันเป็น A จะติดง่ายกว่านี้นะครับ ก็เอา ยัดไปเลยครับ เค4ได้มา4ได้เลยแล้วนะ โอเคครับ ก็ A บวกใส่เข้าไป โอเคครับเต็ม7นะครับ ก็อัพอีกอันหนึ่งนะครับ ก็น่าจะรวมให้ดูสัก2คู่นะครับ ได้มา2 4แล้วครับโอเค GA บวกไม่มีครับ เดี๋ยวหา G ก่อน เขาบอกเปิดคะแนนลัคกี้นี่มีลุ้นได้ตัวปืนฉีดน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดลัคกี้3นะครับเผื่อได้ปืน ปืนหรือเปล่า ไม่ใช่ปืนครับ GA บวกหมดครับ ยังไงดี ต้องไปหา GA บวกมาก่อนนะครับเดี๋ยวไปขอเปิดใน ของดองดูก่อนนะครับ ว่าผมมี GA บวกไหม GA บวก อันนี้เป็นเล่นรอบนะครับรับมาก่อน โอเคได้สีเขียวมาอีก1อันนะครับ ที่ต้องเปิดของดองเพราะว่าจี้ผมหมดแล้วครับ อีเวนท์ที่แล้วอัพเยอะจริงๆครับ สังเกตดูจากทองผมนะครับ ตอนที่เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ นี่เรารับไปก่อนนะครับ เป็นวัตถุดิบ โอเคได้ A บวกแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเกิดจี้ A บวกไม่มีจริง เดี๋ยวต้องเอาปืนมันเลยครับ ยัดกันเองนะครับ นี่น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ไปรับปืนมาได้อีก น้ำเงิน3นะ 4 อันนะครับ เขียวอีก1 ประเด็นก็คือทองผมจะไม่มีอัพแล้วครับ โอเค ตอนนี้ได้เขียวมา2อันแล้วนะ ทองผมไม่น่าพอครับ ขอให้มันติดง่ายๆหน่อยนะ เดี๋ยว A ยัดเลยครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็เอา เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ละ ตอนนี้นะครับเรามี3อันนะครับ เขียวเขียวน้ำเงิน เดี๋ยวผมจะรวม แบบเขียวเขียวนะครับ กับ เขียวน้ำเงินดีกว่าครับ เดี๋ยวไปอัพสีเขียวอีกอันหนึ่ง สีเขียวของดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือคงรวมได้แค่2คู่แหละครับ อีเวนต์นี้ เพราะทอง น่าจะหมดแล้วครับ โอเค รีบๆเต็มเร็ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวเอา น้ำเงินยัดไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่า ยังไงมันก็ไม่ได้ลองไอ้นี่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปรับอีกอันครับ เผื่อ เมื่อกี้เรารวมเต็มไปแล้วเนาะ มันต้องมี A บวกให้เราอันหนึ่งเนาะ โอเคครับ ได้2อันก็ยังโอดี ทอง บอกตรงๆว่าทองหมด โอเค ได้อยู่ ครับ ตอนนี้ก็มี2คู่นะครับ ก็คือมีเขียว3 แล้วก็น้ำเงิน1 เขียวกับเขียวเนี่ยจะมีแทมโพลินประกายแสงนะครับ หมีกอบลินนะครับ แล้วก็ต้นไม้โลกนะครับ อะไรก็ได้นะครับ แต่แทมโพลินก็จะดีมากเลยนะครับ ไป โอ้โห ได้หลุมดำ เขียวน้ำเงิน แทมโพลินกับต้นไม้โลกนะครับ ไป แทมโพลิน เอ้ย โอ้ ได้ลูกแก้วครับ ยังดีนะครับ เป็น S บวก ก็ยังหาไม่ได้นะครับแทมโพลิน แทมโพลินกับผมนี่เป็นอะไรที่ยังหากันไม่เจอนะครับ เมื่อไหร่มันจะมีมาให้แลกในคิตตันก็ไม่รู้นะครับผมจะได้แลกไปเลย เมื่อกี้เราได้ตัวนี้มานะครับ เป็น S บวกนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็น S ตัวไหนล่ะ ตัวไอ้ สว่านเครื่องสร้างหลุมดำครับ ก็สรุปว่ารวมไปเนี่ยครับอันนี้ครับ สรุปว่ารวมไป2อันนะครับก็ไม่ได้นะครับ โอเคครับอีเวนต์นี้ก็ทองหมดแล้วครับต้องไปเล่นหาทองก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีแสงใช่ไหมแสงเกียรติยศเนาะ เมื่อกี้ผมเปิดไป7หนน่ะมันก็ต้องได้แสงแตกมา7ลูกนะครับ เดี๋ยวไปแลกแสงให้ดูดีกว่าครับ นี่ครับ แลกเอารับแสงไปเลยครับ โอเคครับแลกแสงแห่งเกียรติยศแบบ superior ได้แล้วนะครับ แลกไปเลยนะครับ แต่จะรวมใส่อะไรนี่สิผมยังงงอยู่เลยครับเพราะว่าจี้ผมมัน off full หมดแล้วไงครับ เนี่ยขนาดไอ้ บอลลูนนะครับได้มาเมื่ออีเวนท์ที่แล้วก็รีก็ได้ off ที่ดีแล้วนะครับก็คือ combo กับตัวสร้าง landmark แล้วก็สร้าง สุ่มคูณ2คูณ4คูณ8ไปเลยนะครับ ก็ off แบบ superior ไม่รู้จะรีใส่อะไรนะครับ มันมี skill หลุมดำด้วยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นตัดนางฟ้า55กับสลายแล้วอะ อันนี้เป็นออกเกาะนะครับ ใช้อยู่ประจำอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะรีใส่อะไรนะครับรีใส่บินด่วนดีไหม บินด่วนมัน บินด่วนถ้าเกิดได้ออฟพวกไอ้หลุมดำนี่มันจะไม่เข้ากับบินด่วนเลยครับ ก็ยังไม่รู้จะรีใส่อะไรเลยนะครับก็เดี๋ยว ขอเก็บไปคิดก่อนแล้วกันนะครับ ออฟแบบ superior ก็ทำแบบที่ผมทำอะครับเปิด1ครั้งก็ได้แสงแตกแล้วก็เอาไปแลกออฟได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ